สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ วิธีการเพาะเมล็ดนะครับ ต้นไม้นะครับ ถ้ามองลักษณะอย่างนี้นะครับ หลายคนพอจะทราบไหมครับว่ามันคือต้นอะไรนะครับ ซึ่งพวกนี้เป็นไม้เฉพาะถิ่นนะครับของภาคใต้ ครับต้องใช้เวลานะครับอย่างน้อยนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ ถึงจะโค่นได้ นะครับ เป็นไม้ที่มี นะครับความแข็งแรงนะครับ สีสันของไม้สวยลำต้นตรงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในป่าเบญจพรรณนะครับ หรือป่าใหญ่ๆตาม ภูเขา นะครับ มาไอนะครับเมล็ดนะครับจะหาให้ดู นะครับเมล็ดนะครับพวกนี้นะครับมีความแข็งนะครับ เปลือกเนี่ยแข็งมากนะครับ ต้องใช้มีดนะครับสับ และมีดจะต้องคมนะครับมันถึงสามารถที่จะเจาะ นะครับเปลือกตัวนี้เข้าไปได้นะครับ การเพาะเมล็ดไม้ชนิดนี้นะครับถ้าเป็นเมล็ดใหม่นะครับเหมือนเมล็ดที่เพิ่งเก็บมานะครับ เราจะต้องใช้มีดนะครับในการ เจาะนะครับเจาะด้านข้างนะครับเพื่อให้ถึงเนื้อข้างในแล้วแช่น้ำเอาไว้ประมาณหนึ่งคืน ถ้าเราแช่น้ำเลยโดยไม่เจาะนะครับแช่หนึ่งเดือนน้ำก็ไม่เข้านะครับ เพราะไม้เมล็ดมันจะแข็งมาก นะครับเมล็ดแข็งนะครับ ลอยอยู่ตามผิวน้ำตามลำคลองลำห้วยเนี่ย ส่วนใหญ่ต้นมันจะอยู่ตามป่าตามภูเขามันจะลอยมานะครับบางครั้งลอยมา นานนะครับเป็นหกเดือนแปดเดือนหรือหนึ่งปีนะครับมันก็จะบางครั้งก็จะไปงอกอยู่บริเวณนะครับ บริเวณที่ ด้านล่างนะครับแต่ถ้าใหม่ๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเจาะได้ นะครับเมล็ดตัวนี้แข็ง ไม้สีสวยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือลำต้นตรงนี้นิยมเอามาทำใน เฟอร์นิเจอร์นะครับไม้เฟอร์นิเจอร์หรือไม้ก่อสร้างนะครับ เช่นวงกบบานประตู นะครับหลายคนก็พอจะนึกแล้วนะครับว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะครับ ไอตัวนี้นะครับเป็นเมล็ดที่ผมเก็บไว้สองปีเข้าปีที่สามนะครับใส่กระสอบแล้วมันเปื่อย ก็เลยเอามาหว่านทิ้งทิ้งเอาไว้เผื่อมันงอกนะครับก็เริ่มจะงอกขึ้นมานะครับ ไอที่เปื่อยอ่านอย่างนี้นะครับมันก็นี่ มันก็เริ่มจะเปื่อยแล้วอ่านี่เปื่อยน่าจะไม่งอกอ่าน่าไม่งอกแล้วครับเปื่อยก็เยอะอยู่นะครับไม้ เมล็ดนี้ก็คือเป็นเมล็ดไม้หลุมพอนะครับ หลุมพอเป็นไม้ใต้ ครับเป็นไม้พื้นถิ่นของภาคใต้นะครับ การเพาะเมล็ดก็ทำได้ยากนิดนึงครับเพราะเมล็ดมันแข็งแต่ถ้าเรารู้เทคนิคนะครับมันก็เพาะได้ง่ายนะครับโดยการเนี่ยครับเม็ดอย่างนี้เราก็ ตัดด้านข้างนะครับถ้าเป็นเม็ดใหม่ให้มัน น้ำเข้าข้างในแล้วก็แช่เอาไว้นะครับ กับเปลือกมันยังแข็งอยู่นะครับเนี่ยบางต้น นี่ครับเวลาเราเพาะนะครับเราก็ปูทรายด้านล่าง ปูทรายด้านล่างนะครับแล้วก็วางเม็ด แล้วก็ทรายกลบนะครับมันก็จะงอกขึ้นมาเวลาเราถอนในทรายมันจะถอนง่ายแล้วรากมันจะขาวสวย นะครับเวลาเราไปปักลงถุงมันจะง่ายแต่ถ้าเราเพาะในดินนะครับในดินเนี่ยหนึ่งเพาะยากสองเวลาถอนขึ้นมามันจะติดดินพอติดดินเนี่ยเวลาเราไปชำในถุงเนี่ยจะทำยาก นะครับไม้พวกนี้พอโตขึ้นมาก็ สูงเลยแตกใบแล้วก็พอใบเริ่มมีแล้วก็ขึ้นยอดใหม่ นะครับการเพาะเมล็ดหลุมพอนะครับไม้หลุมพอไม้ป่าไม้เศรษฐกิจของภาคใต้ นะครับ นี่นะครับเมล็ดไม้ป่าทุกชนิดนะครับใช้วิธีการเพาะในทรายจะง่ายและสะดวกที่สุด นะครับ นะครับต้นใหญ่ลองไปค้นหาดูใน Google นะครับไม้หลุมพอพิมพ์ว่าไม้หลุมพอเนี่ยเป็นไม้เนื้อสวยเนื้อดีเนื้อแข็งนะครับเป็นไม้ประจำ ภาคใต้นะครับ ครับ พอ ขึ้นจากเมล็ดนะครับแล้วก็ เป็นใบเลยนะครับไม้พวกนี้สูงเร็ว แต่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยยี่สิบห้าปีสามสิบปีถึงห้าสิบปีนะครับถึงจะโค่นแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ นะครับได้โอเคนะครับพามาดูนะครับการเพาะเมล็ดนะครับเมล็ดไม้หลุมพอนะครับผมครับสวัสดีครับผม